แนะนำเครื่องตีวิปครีมที่คุ้มค่าคุ้มราคา เจ้าตัวนี้เลยค่ะ เจ็ด Speed ตัวนี้สามารถปรับระดับความแรงได้ เจ็ด ระดับ เป็นเครื่องขนาดเล็กจับถนัดมือ เดี๋ยวเรามาทดลองดูกันว่าจะแรงจริงหรือเปล่า วันนี้ทิปก็ได้ทำการตีวิปครีมให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะคะ อันนี้ทิปก็จะใช้เบอร์ในระดับที่เบาๆก่อนนะคะ เป็นระดับสอง ระดับสามสักพักนะคะ
ตีไปสัก
ทิปก็จะหยุดเครื่องก่อน เดี๋ยวเครื่องตีวิปจะร้อนเกินไป ใส่กลิ่นวานิลา เสร็จแล้วก็เปิดเครื่องตีวิปครีมไปเบอร์แรงสุด ระยะเวลาในการตีทั้งหมดนะคะ ใช้เวลาประมาณ แปดถึงสิบ นาทีค่ะ ต้องเชื่อแล้วล่ะค่ะว่าของถูกและดีนั้นมีจริงๆ เครื่องตีวิปครีมเครื่องนี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อย กว่าบาทเท่านั้นเอง ถ้าใครสนใจอยากสั่งซื้อสามารถกดได้ที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างนี้เลย